ยิ่งเกลียด ยิ่งเจอ <laughs> ยิ่งไม่อยากได้ ยิ่งได้ ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมคะโค้ชมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง นึกที่ไรก็ฮานะสำหรับเรื่องเนี้ย ประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเนาะ โค้ชได้ขับรถ ผ่าน ซอยอยู่2ซอย ฝั่งซ้ายมือแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งโค้ชก็ขับคนแบบชอบมาติดอยู่ตรงซอยเนี้ย เขาก็บอกว่า ถ้าเป็นไปได้นะ ไม่เอาหรอก ไม่อยู่หรอก ก็จะไม่สัญจรไปมา ไม่ซื้อบ้านหรือไม่ทำงานแถวเนี้ย แน่ๆ ฝั่งแรกผ่านไป พออีกฝั่งหนึ่ง เหมือนกันเพิ่งมารู้ตอนหลังนะว่ามันอยู่คนละฝั่งตอนนั้นเราไม่ได้สันทัดกับ ถนนหนทางหรือละแวกนี้เลยแต่เราต้องขับรถไป ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนาะโค้ชก็ทำพิธีกรด้วยนะคะพิธีกรวิทยากรใดๆ consult อะไรก่อนหน้านี้ของโค้ชนะคะเมื่อ8ปีได้แล้วเนาะ ก็ผ่านอีกฝั่งหนึ่งโอ๊ย ติดไม่ต่างจากฝั่งที่ฉันขับรถกลับบ้านเลย ไม่เอาแน่ๆเขามาอยู่อะไรกันตรงนี้ แล้วโค้ชก็ลืมไปแล้วนะเรื่องเนี้ย ตอนนั้นผ่านราวๆประมาณ เป็นอาทิตย์เลยอ่ะเพราะงานมันจัดนานใช่ไหมคะเกือบ10วันได้แล้วก็มีเหตุได้ผ่านอีกนิดหน่อยแต่เราก็ไม่ได้อะไรมากแต่ความรู้สึกที่ ทั้งแบบมันหงุดหงิดนะเนาะ เราขับรถอยู่ใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องไปงานให้ทันอ่ะ อีกครั้งตอนกลับบ้านเราก็อยากกลับบ้านแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยเนาะมันก็ส่งความรู้สึกแบบนั้นออกไป ค่อนข้าง มันก็เยอะอะเนาะ8ปีที่แล้วยังไม่ได้เข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณเลยแต่ก็ ปฏิบัติดีปกติอะค่ะทำบุญทำทานสวดมนต์ทำสมาธิบ้างอะไรเงี้ยเนาะ เราก็เจออย่างนั้นแต่เราก็ไม่ได้เหมือนกับว่าหงุดหงิดอะไรต่อเวลาแค่ตอนระหว่าง ที่ขับรถผ่านบริเวณนั้นกับรอเนาะช่วงรถติดแล้วให้มันโฟลว์แล้วเราก็ผ่านได้ก็ จะได้วกข้ามสะพานไปได้ แล้วรู้ไหมคะทุกท่าน แล้วมันก็ผ่านไป8ปีแล้วก็ผ่านไปอีกประมาณ3ปี แล้วเขาได้รับการติดต่อ จากพี่ท่านหนึ่งเนาะเห็นตอนโค้ช on stage อยู่ทำงาน เป็นพิธีกรก็อยากจ้างเนาะจ้างมาทำพิธีกรจ้างไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย เห็นถูกใจลักษณะต่างๆก็ได้คุยกับบอสไปมา บอสบอกว่าอยากให้มาทำงานประจำเนาะก็ดิวเราเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด อะไรอีกเพราะว่าด้วยความสามารถด้วยประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างแล้ว ก็จบตรงมาด้วยเนาะพูดคุยกันในเรื่องถึงเงินเดือนปกติโค้ชไม่ชอบอะไรรูทีนอยู่แล้ว นะคะแต่ก็โอเคมันตกลงกันได้โอเคทุกอย่างโอเคเป๊ะ แต่ตอนนั้นอะบ้านโค้ช อยู่อีกที่เลยอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ซึ่งมันคนละฟาก กับที่ทำงานเนาะก็ขับรถไปกลับอย่างเงี้ย กับผู้ช่วยของโค้ชอีกคนหนึ่งอยู่ราวๆปีหนึ่งตัดสินใจ <laughs> ก็มองหาบ้านซึ่งมันมีทำเลที่ ตัดสินใจนานมากอยู่ดูแล้วชอบแต่มันก็ยังไม่ตกลงปรงใจสักที จน เขาได้รับการติดต่อ เป็นเซลล์คนเดียวกับ อีกหนึ่งทำเลเนาะ น่ะก็ได้ติดต่อมาโครงการเนี่ย <laughs> เราโค้ชก็เข้าไปดูพอตอนที่เข้ามาดูโครงการเนี่ยเมื่อประมาณ3ปีกว่าที่แล้วเกือบ4ปีแล้วเนาะ คือแบบลมพัดมาฟึบเฮ้ยเราชอบจังเลย เราชอบที่นี่ถึงแม้จะมาดูครั้งเดียว เราอยากจองเลยก็รีบวางเงินจองเลยนะ แล้วเขารู้สึกว่าถ้ามันเป็นของโค้ชโค้ชก็จะได้ วางเงินจองอะไรใดๆเสร็จ แม้กระทั่งบ้านก็ยังบ้านเขาก็เลือกเราเหมือนกันเนาะแต่อันนั้นยังไม่พูดแล้วกัน อ่ะเล่ามาต่อนึกแล้วโคตรขำอ่ะยังเล่าไม่จบนะแต่ก็ขำอ่ะเสร็จเรียบร้อยซื้อบ้านอะไรเสร็จปุ๊บ นะคะโออาแล้วก็ได้รับการ เขาเรียกว่า confirm เนาะผ่านอะไรใดๆโอนเรียบร้อยอะค่ะคุณพ่อก็มาช่วยดูเรื่องต่อเติมอะไรทุกอย่างเสร็จเบ็ดเสร็จยังไม่รู้ตัว <laughs> โค้ชยังไม่รู้ตัวเองยังไม่รู้จริงๆยังไม่รู้เลยแล้วสักพักหนึ่งก็ใช้ชีวิตไปค่ะก็ทำงานที่นี่ก็ยังดำรงตำแหน่ง Marketing Manager อยู่เนาะ แล้วก็ทำพิธีกรใดๆอะไรด้วยเนาะ แล้วก็บ้านจนบ้านเสร็จ แล้วพร้อมเข้าอยู่ แล้วก็ต้องย้ายจากบ้านเดิมเนาะ โดยเหตุผลส่วนตัวบางประการนะคะแต่บ้านเดิมเจ้าที่ก็ดีงามมากบ้านนี้ก็ดีงาม พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเข้ามาอยู่ได้สักพักโค้ชลืมจริงๆลืมไปแล้วว่าเราเคยรู้สึกยังไง กับซอยสองฟาก ตรงข้ามกันเนี่ย ลืมไปทุกอย่างจนวันหนึ่ง โหมันผ่านมาเป็นปีอะ โค้ชแบบเฮ้ ฉันเคยขับรถไปห้างนั้นที่ทำงานฉันเคยรู้สึกและฉันก็พูดกับตัวเองมันเป็นภาพแบบเดจาวูอะ และฉันเคยบอกว่าฉันจะไม่มีทางมาทำงานหรือซื้อบ้านหรือมาอยู่ทำอะไรแถวนี้ อ้าวแต่ปัจจุบันนี้ฉันทำงานอยู่ที่นี่ จะ2 ปีแล้ว ขากลับ วนรถกลับบ้าน คราวนี้เข้าอีกซอยหนึ่ง ซึ่ง บ้านของโค้ชอะมันเข้าได้หลายซอย แล้วคราวนี้วนผ่านไป นี่รถติด เพราะเรายังไม่คุ้นเราไม่ชินนะมันคนละฟากโลกกันเลยอะกับบ้านเดิมกับถิ่นเดิมของโค้ชอะไรเงี้ยเราต้องมาเปลี่ยนอะไรทุกอย่างเลยเนาะพอเลี้ยวปุ๊บ มองป้ายเดจาวูเกิดขึ้นอีกเฮ้ย นี่ที่ฉันเคยผ่านแล้วฉันพูดว่า ฉันจะไม่มีทางอยู่ซื้อบ้าน หรืออยู่แถวนี้แน่นอน แต่สรุปว่า ฉันได้ทั้งทำงานและซื้อบ้านใหม่ ในซอยที่ฉันเคยไม่อยากอยู่ หรือข้องเกี่ยว แค่นั้นแหละค่ะทุกท่าน ไอ้วันที่โค้ชรู้ตัวเป็นวันที่โค้ชเข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณแล้วนะ ผ่านมา ราวๆปี2ปีแล้วอะโค้ชหัวเราะลั่นรถเลยอะ มันรู้ตัวตอนที่ขับรถนั่นแหละ หัวเราะลั่นรถเลยโอ้โหเนี่ยแบบ แล้วจำเลยแล้วก็บอกเพื่อนๆเลยนะก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าอย่าเชียวนะ อย่าบอกว่าไม่ชอบอะไรไม่อยากได้อะไรเลยนะ และชีวิตของโค้ชอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องบ้านกับที่ทำงาน มันมีเรื่องอื่นๆอีก ที่มัน confirm ว่าไอ้พลังงานที่เราส่งไป มันเข้มข้นนะ ดังนั้นเราต้องระวังให้ดี <laughs> ความรู้สึกนึกคิดมันมีอีกหลายเรื่องมาก โค้ชก็เขินอะไม่อยากจะเล่าแต่เอาไว้มีเรื่องอะไรดีๆเกี่ยวกับ ทำนองเหล่านี้เนาะเกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับความรู้สึกโค้ชจะมาเล่าให้ฟัง ไหนใครมีประสบการณ์ อะไรเกี่ยวกับ ประมาณนี้บ้าง เราส่งออกไปที่รุนแรงที่มันเป็นความรู้สึกแบบธรรมชาติ ดึงดูดมาไวมากอะ จริงๆทุกท่าน